วันนี้นะครับจะมีคอนเทนต์ดีๆนะครับเกี่ยวเรื่องของการรับพัสดุนะครับเพราะช่วงนี้เนี่ยเราจะสั่งของออนไลน์กันนะครับถ้าส่วนใหญ่นะครับเพราะช่วงนี้เองก็เราก็ต้องป้องกันเชื้อของโควิดที่อาจจะเข้ามาสู่ร่างกายได้ เพราะว่าถ้าเกิดไปดูจากสถิติแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะครับสถิติของการติดเชื้อเนี่ยของบ้านเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบห้า ราย แล้วมีคนเสียชีวิต หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า รายด้วยกัน ส่วนถัดมานะครับก็คือวันที่ ยี่สิบหก คือวันนี้เลยก็ ยี่สิบหก เดือนเจ็ดนะครับก็ติดเชื้อ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบหก รายด้วยกัน แล้วก็มีผู้เสียชีวิต แปดสิบเจ็ด รายด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยจากเหตุแบบนี้แล้วช่วงนี้ทุกคนต้องสั่งของเข้ามา ผมเองเป็นคนหนึ่งที่ต้องสั่งสิ่งของเข้ามา เพราะเราไม่ค่อยได้เดินทางไปไหนนะครับ เพราะนี้จะมีคอนเทนต์ดีๆในเรื่องของการป้องกันนะครับ การรับเชื้อมา เพราะบางทีเนี่ยเวลามีส่งของมาที่บ้าน เราเองอาจจะไปจับพัสดุนะครับ แล้วอาจจะมาป้ายตาเข้า อันนี้โอกาสจะติดเชื้อก็มีนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยกล่องกระดาษเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจุดที่จุดแยกก็เนี่ยกล่องกระดาษเนี่ยเท่าที่ผมศึกษาข้อมูลเนี่ยเชื้อโควิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมันก็ตายแล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะเกิดจากคนที่นะครับมาส่งให้กับเรา เพราะเขาไปส่งอีกหลายที่หลายบ้านหลายจุดใช่ไหมครับ เพราะเนี่ยกว่าจะมาถึงเราเพราะเนี่ยนะครับเราก็ต้องระวังไว้ก่อนนะครับ มาตรการป้องกันของผมคือหนึ่งครับ หน้าบ้านผมเนี่ยจะมีจุดวาง จะเห็นว่าที่วางพัสดุนะครับ เวลาเขามาปั๊บผมก็จะตะโกนว่าพี่ครับเดี๋ยววางไว้หน้าบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวผมออกไปรับครับนะฮะพอผมออกเสร็จปั๊บนะครับ ผมก็จะเอาแอลกอฮอล์เนี่ยไปฉีดสักนิดนึงก่อนนะครับ แล้วก็วางไว้ประมาณสักห้านาทีนะครับ แล้วก็ไปเอามาไว้ในในบ้านอีกครั้งหนึ่ง วางที่บ้านเนี่ยข้างในบ้านเนี่ยก็จะมีจุดวางไว้ที่ผมวางเนี่ยนะจะวางในนอกบ้านนะครับ ไม่ได้วางในตัวบ้านนะ จะเป็นที่โล่งแจ้ง ก็วางอีกประมาณสัก คือเราไม่ได้รีบใช้ของมากนัก ผมก็จะวางอีกประมาณสักยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็คือประมาณหนึ่งวันนะครับเนาะ แล้วก็ไปแกะ แกะก็คือไม่แค่เอามาแกะในบ้านนะครับ ผมจะแกะที่นอกบ้านเลยนะครับ แล้วก็เอาของออกมานะครับ เพราะนั้นเนี่ย ก่อนที่แกะกล่องก็ล้างมือก่อนนะครับ พอแกะเสร็จปุ๊บก็ล้างมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาของไปทำอะไรแล้วแต่ตามที่เราจะต้องการนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมีอยู่สามขั้นตอนคือหนึ่งคือกำหนดจุดวางของนะครับ แล้วก็ บอกให้เขาวางไว้นอกบ้านนะครับ แล้วก็เราก็เอาแอลกอฮอล์ไปฉีดสักนิดนึงนะครับ แล้วก็มาวางในบ้านเรานะคำว่าในบ้านคือไม่ใช่ตัวในบ้านนะครับ วางบริเวณรอบบ้านของเราที่มีจุดวางนะครับ อีกประมาณสักหนึ่งวันก็ยังดีนะ ถ้าใครไม่รีบมากนัก เสร็จแล้วก็มาแกะก่อนแกะก็ทำความสะอาดล้างมือก่อนนะครับ แล้วก็แกะแล้วก็ล้างมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ของไปอย่างอื่นเลยนะครับ ก็คือเอาไปใช้เอาไปเป็นของกินก็ดีของใช้ก็ดีนะครับ เพราะฉะนั้นรู้ทันโควิดนะครับ เราต้องรอบรู้กับมันต้องมีสติทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อยู่บ้านก็ต้องปลอดภัย ออกไปข้างนอกก็ต้องปลอดภัยครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขและห่างไกลเรื่องโควิดนะครับ